สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสรุปผลการชั่งน้ำหนักครับศึก ONE Fight Night สามสิบหกที่จะทำการแข่งขันครับเช้าวันเสาร์ที่สี่ตุลาคมนะครับมาก็ติดหลังชั่งครับนักชกไทยสามคู่ลงทำการแข่งขันครับ ก็จริงๆเนี่ยรายการนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดนะครับเก้าคู่นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าจะมีมวยไทยนะกติกามวยไทยเนี่ยสี่คู่เดี๋ยวผมจะก่อติดหลังชั่งครับก็จะมีคู่ของจ้าวเสือใหญ่เจอกับอาคลิปแล้วก็มีก้องธรณีสอสมหมายเจอกับอัสลัมจอแล้วก็ปิดท้ายที่คู่เอกของรายการกับพระจันทร์ฉายเจอกับโจนาธานดีเบล่าภาคที่สองนะครับเดี๋ยวมาดูรูปร่างเนื้อตัวนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยชั่งเป็นอย่างไรบ้างผ่านหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวอัปเดตกันในคลิปนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับเนื้อหาภายในคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับติดตามข่าวสารได้กับผมบีมรีพอร์ตอัปเดตหลังชั่งครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไป ดูกันที่การชั่งน้ำหนักนะฮะของคู่แรกนักชกไทยครับกับทางด้านของ จ้าวเสือใหญ่สอเดชพันธ์หรือว่าจ้าวเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะครับ เจ้าปรินครับหนึ่งนักชกไทยนะที่เป็นตัวแทนนักชกไทยครับวัย ยี่สิบสี่ ปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรครับ นักชกจากไทยนะฮะที่กรุงเทพเลยครับต่อยมาทั้งสิ้นในสิบครั้งครับชนะแปดแพ้สอง สามฟอร์มหลังนี้โชว์ไว้สวยเลยครับ มีชนะน็อกยอดเหล็กเพชรยกสองชนะเดนิสพูลิตยกสองครับเป็นการชนะน็อกครับแล้วก็ล่าสุด ชนะน็อกยกหนึ่งนักรบแฟร์เทค
Point zero zero seven four.
ค่าน้ำผ่านเรียบร้อยนะครับ
Zero seven four for
ไฟที่ชนะน็อกแฟร์เทคทางด้านของนักรบแฟร์เทคเนี่ยต่อยไปแค่ยกแรกห้าสิบสองวินาทีแล้วก็เป็นไฟแรกในการประเดิมในรายการ
Yai.
ONE ใหญ่ของเจ้าตัวนะฮะในศึก ONE Fight Night สามสองครับ ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยครับ น้ำหนักครั้งแรกผ่านเลยครับค่าน้ำผ่านแล้วก็น้ำหนักที่ชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับคู่นี้เนี่ยต่อยกันกติกามวยไทยในพิกัดรุ่นน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ฟลายเวทนะครับมาดูที่คู่ชกบ้างครับ หลายคนนี่ว่ากันว่าโอ้ไฟนี้นี่จ้าวเสือใหญ่เป็นรองรูปร่างค่อนข้างเยอะครับ แต่พอมาถึงวันชกจริงเนี่ยผมก็ต้องสารภาพนะฮะว่า ดูเนื้อตัวก็ไม่ได้ใหญ่กว่าทางด้านของจ้าวเสือใหญ่บ้างครับมาดูที่คู่ชกครับอาคลิฟคูรูสดาครับเป็นนักชกจากอาเซอร์ไบจานครับวัยยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกส่วนสูงนี่สูงกว่าสิบ
Point zero zero one eight.
เซนครับ แต่เนื้อตัวเนี่ยไม่ได้ดูว่าใหญ่ กว่าเลยนะฮะ
Zero one eight for Akif.
ก็
He
ชนะมาทั้งสิ้นนี่สี่ครั้งครับต่อยสี่ครั้งไร้พ่ายนะสามฟอร์มหลังมีชนะสมิงดำพึ่งหลวง ชนะชนะทีเคโอพึ่งพึ่งหลวงอ่าชนะน็อกพึ่งหลวงยกสองชนะทีเคโอสมิงสมิงดำเนี่ยยกหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดก็ชนะชอนนะครับก็ครั้งแรกผ่านเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับทางด้านของอาคลิปนี้ก็ชั่งได้หนึ่งร้อยส สิบสามจุดสี่ ปอนด์นะครับก็ถือว่าสถิติของคู่นี้นี่ดีทั้งคู่เลยนะครับทางด้านของ อาคลิปแล้วก็ จ้าวเสือใหญ่นะครับ ก็คู่นี้นี่ต้องว่าเป็นนักชกที่ถูกคู่เลยนะครับก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสไป workout ชมการฟิตซ้อมของอาคลิปที่วีนัมนะฮะก็ยังคงมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่วีนัม Training Camp ครับที่พัทยาชลบุรี เมื่อประมาณสองสัปดาห์ สองสาม สัปดาห์ก่อนชกเนี่ยผมไปดูแล้วโอ้โหตัวใหญ่มากๆนะครับ แต่พอมาถึงวันชกจริงเนี่ยพอเริ่มคุมน้ำหนักทำน้ำหนักแล้วเนี่ยโหดูเนื้อตัวก็ไม่ได้หนาไม่ได้ใหญ่ไปมากกว่าคู่ชกรายอื่นๆที่เจ้าเสือใหญ่ ต่อยมาเลยนะครับฉะนั้นพอมาเห็นรูปร่างเนื้อตัวค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อยเพราะตอนแรกนี่เป็นห่วงค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าแหมพอ เราไปเห็นบันซ้อมของอาคลิปแล้วมาดูเนื้อตัวของเจ้าปริ้นเนี่ยทำไมมันดูใหญ่กว่ากันมากแต่พอวันชกจริงพอคุมน้ำหนักแล้วเนี่ยสูงกว่าแค่นั้นเองนะครับแต่เรื่องของ รูปร่างความหนาของมวลกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ได้เสียเปรียบเลยนะครับฉะนั้น ทางด้านของความน่าเชื่อถือเนี่ยนะฮะก็เป็นทางด้านของเจ้าเสือใหญ่ครับได้เปรียบประมาณ สิบเอ็ด แปด สาม สอง ก็ถือว่างามเลยราคานี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบว่ามวยเป็นแบบ มวยต่อเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะฮะก็ถือว่าสวยๆสบายๆครับผมยังมองว่าพอดูจากการผ่านมวยเนี่ย ถ้าดูมองนะฮะในรายการวันเนี่ยผมว่าเจ้าเสือใหญ่ก็ยังยังถือว่าดีกว่านะผ่านยอดเหล็กเพชรผ่านมวยตัวดีๆนี่มาเยอะกว่าคู่นี้ก็ยังเชื่อแล้วก็ยังชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะครับ มองว่า สามสอง สิบเอ็ด แปดเนี่ยไม่ได้แพงมากนะก็ถือว่าลุ้นเชียร์ได้นะครับคุณผู้ชมครับชอบแบบไหนคอมเมนต์มาคุยกันนะครับก็อันนี้ก็คือในมุมมองของผมนะฮะที่เท่าที่มีโอกาสได้ไป สัมภาษณ์ก่อนชกไปเห็นการซ้อมแล้วพอดูเนื้อตัวแล้วเนี่ยก็ยังเชื่อว่าเจ้าเสือใหญ่น่าจะรักษาแรงกิ้งอันดับห้าเอาไว้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มาต่อกันที่คู่ที่สองของนักชกไทยนะครับก็อันนี้ก็จะ เป็นนักชกไทยเจอกับต่างชาติอีกหนึ่งคนนะครับผมก็คือ ก้องธรณีสอสมหมายครับนี่ ประเดิมครับ
Welcome to the live weight and hydration for One Fight Night thirty-six, Prajanchai versus Dibella two.
ช่าง คนแรกเลยครับ เปิดตาช่างมาเนี่ยผมลืม ทักไป
Our first athlete is ready to give their sample.
ตาช่างรอบ นี้คุณผู้ชมครับไม่ใช่เป็นตาช่างเหมือนเดิมแล้วครับ
First up, Kongthoranee.
เมื่อวันเมื่อวานนี้วันพุธผมไปที่โรงแรมนะเหมือนกับตาช่างนั้นจะเสียนะคุณผู้ชมครับ ทางทีมงานก็เลยได้เปลี่ยนมาเป็นใช้ตาช่างตัวนี้แล้วก็พอมาใช้ตาช่างตัวนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายนะพอนักกีฬาช่างแล้วไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะครับผ่านกันหมดเลยมาดูกันที่ นักชกไทยอีกหนึ่งรายครับก้องธรณีสอสมหมายครับสำหรับเจ้าไผ่จากเพชรบูรณ์นะครับ
And then zero.
นักชกพ่อลูกอ่อนครับวัย ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับต่อยในรายการวันมาทั้งสิ้น สิบสี่ ครั้งแล้วนะครับชนะ สิบเอ็ด แพ้แค่ สาม ครั้งสามฟอร์มล่าสุดก็มีชนะนักรบแพ้น้องโอ แล้วก็มีเหมือนกับชนะน้องโอแล้วก็มาแพ้น้องโอไฟล่าสุดนะครับ ก็
Complaint zero zero nine one.
วันนี้นี่ คู่ชกเรียกหานะครับค่าน้ำผ่านแล้วนะครับ
Zero nine one for Kongthoranee passes hydration.
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่หน่วยก้านดีรูปร่างนี่ใหญ่เลยครับสำหรับเจ้าไผ่ครับ ไฟนี้นี่ซ้อมอยู่ที่สอสมหมายครับแม่แต่ผมแปลกใจนะใส่กางเกงเป็นทอแสงเทียนน้อย
One hundred
<laughs> ทอแสงเทียนน้อยเป็นสปอน เซอร์ให้หรือเปล่าช่างผ่านเรียบร้อยครับสำหรับเจ้าไผ่ครับครั้งแรกเหมือนกันครับ
thirty-three point six pounds.
แหม ไม่ธรรมดาครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหก ครับเหลือเชื่อนะชั่งได้น้อยกว่าจ้าวเสือใหญ่อีกทั้งทั้งที่ตัวใหญ่กว่านะ แหม เนื้อตัวนี้ดีจริงๆครับสำหรับเจ้าไผ่ก้องธรณีสอสมหมายครับมาดูที่คู่ชกครับ
Aslamjon Ortikov.
เป็นนักชกจอมแท็กติกนะครับจอมยี่ยวนกวนใจคู่ต่อสู้ครับอัสลัมจอนออติคอฟครับเป็นนักชกจากอุซเบกิสถานครับวัย ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ ไร้พ่ายนะต่อยมาแปดไฟนี่ยังมาท่านแพ้ไผ่จักเทียพี่น้อง โอ้เนี่ยมาแบบชิวๆสบายๆนะครับ
Zero, one, three, two.
สบายอัสลัมจอนครับชาน้ำก็ผ่านแบบสบายๆครับจอมเนิร์ดอีกหนึ่งรายครับ
One, three, two for Aslamjon. Pass to Siberia.
ถือว่าแหมเหนือตัวนี่ก็ดี เมื่อวานนี้นี่ดูรูปร่างของเจ้าไผ่จะฟูกว่าเดี๋ยวพอมาคุมน้ำหนักจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อตัวนี่ ปาดหัวตัวเท่ามากๆครับ
One hundred thirty-four pounds.
ชั่งครั้งแรก ก็ผ่านเช่น
He makes weight.
เดียวกันครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์นะครับ อันนี้จะสู้กันในกติกามวยไทยครับรุ่นฟลายเวทไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ เอ่อแต่สิ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชม คือปกติเนี่ยนักชกไทยจะจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าได้เปรียบในเรื่องของตัว อัตราต่อรองนะฮะแต่พอมาคู่นี้เนี่ยกลายเป็น ก้องธรณีครับเป็นรองอัสลัมจรอยู่พอสมควรครับเรทนี้เปิดมาเป็นทางอัสลัมจรได้เปรียบประมาณ สามสอง ห้าสาม เลยนะครับ ก็ ทั้งๆที่อัสลัมจรเนี่ยน่าจะ เป็นเป็นไฟแรกนะที่เจ้าตัวเนี่ยนะมาต่อยในรายการวันใหญ่เพิ่งจะได้สัญญาจากการน็อกยกสามเพชรสุขุมวิทบอยมางนามานะครับก่อนหน้าก็ชนะคะแนนเด็ดดวงเล็กชนะคะแนนป้อมเพชรมา ถ้าดูจากนักชก ถ้าเทียบกับคู่ชกอย่าง ทางด้านของก้องธรณีเนี่ย การผ่านมวยการผ่าน คู่ชก ผมว่าก้องธรณีเนี่ยจะผ่านมวยตัวดีๆมาเยอะกว่านะฮะเพราะว่าเคยผ่านทั้ง กิ่งซางเล็กนะครับก็ชนะน็อกกิ่งซางเล็กมานี่ ตั้งแต่วันลุมพินียี่สิบสองนะชนะน็อกยกสองแล้วก็มา ชนะเหมือนจะต่อยกัน หนึ่งครั้งแล้วก็มี แพ้ซุปเปอร์เล็กนะที่มวยแบบเกรดดีๆมีเคยชนะน้องโอมาด้วยนะฮะฉะนั้นเนี่ยผม ผมมองว่าเลทนี้น่าลองนะแต่แหมถ้าถ้าถ้าพูดถึงความเร็วความสดเขาก็เร็วจริงนะทางอัสลัมจอนครับ ก็คู่นี้ห้าสิบ ห้าสิบครับคุณผู้ชมครับผมว่าไม่ใช่งานง่ายของก้องธรณีแต่ก็เชียร์ได้ลุ้นได้ความหนัก ความหน่วง จะอยู่ที่ก้องธรณีความเร็วความคล่องความพริ้วนะฮะสายตาอาวุธต่างๆความคมเนี่ย อยู่อยู่ที่อัสลัมจอนฉะนั้นต้องมาชั่งแล้วล่ะว่าคุณผู้ชมชอบในสไตล์ไหน ชอบความเร็วชอบสด ไปที่อัสลัมจอนแต่ถ้าชอบหนัก ชอบความนิ่ง อยู่ที่ก้องธรณีและเลทในก้องธรณีเป็นรองสามสอง ห้าสามนะคุณผู้ชมครับ ถามว่ารองได้ไหม ก็ไม่เสียหายนะฮะราคามันก็น่าลองแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าคนชอบแบบสดๆแบบความคล่องนี่ก็ก็ต่อก็ไม่ได้แพงนะสามสองผมมองว่าห้าสิบ ห้าสิบจริงๆคู่นี้เชียร์คนไทยแต่ไม่ใช่งานง่ายของก้องธรณีเอาคุณผู้ชมชอบแบบไหนเดี๋ยวเราคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะเพราะคู่นี้ผมก็ตัดสินใจยากจริงๆนะสำหรับคู่นี้นะขอบคุณผู้ชมครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับมาปิดท้ายครับคุณผู้ชมคู่เอกของรายการครับเป็นทางด้านของพระจันทร์ฉายครับมาดูการ
Next to test,
ชั่งน้ำหนักนะครับของพระจันทร์ฉายกันนะครับผมว่าเนื้อตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ
the double champ, Prajanchai.
พระจันทร์ฉายในดีกรีก็ตอนนี้นะครองแชมป์สองกติกาอยู่ครับกติกามวยไทยแล้วก็กติกาคิกบ็อกซิ่งครับดูโหยๆโดยๆนะสำหรับเจ้านนท์ไฟนี้ครับค่อนข้างทำน้ำหนักเยอะเหมือนกันครับ เป็นนักชกจากกรุงเทพนะครับต่อยในรายการวันเนี่ยมาทั้งสิ้นนะสำหรับพระจันทร์ฉายรวมแล้ว แปดไฟครับชนะเจ็ดแพ้ครั้งเดียวให้กับทางด้านของโจเซฟลาซิลี่นะครับในการป้องกันแชมป์ครั้งแรกครับ
One point zero zero two three.
ค่าน้ำผ่านนะสำหรับเจ้านนท์ครับอายุ
Zero two three for Prajanchai.
สามสิบปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามครับ
Please try to.
ตอนแรกจะขอใส่อ c เซสซอรี่นะครับแต่ว่าทางทีมงานมาให้ลองเหยียบตาชั่งดูก่อนนะครับ ดูนี่เหนื่อยนะทำน้ำหนักน่าจะประมาณ เจ็ดแปด โลได้นะ สำหรับพระจันทร์ฉาย
one hundred twenty-four point six pounds. He makes weight.
แต่ก็ชั่งผ่านทีเดียวนะฮะ ไม่ธรรมดาครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหก นะฮะสำหรับ น้ำหนักของพระจันทร์ฉายครับ เรียกได้ว่า อาจจะดูโหยหน่อยนะเลยลอยๆ <laughs> จน มาดูที่คู่ชกบ้างครับอันนี้ก็มาแบบชิวๆแบบ
Jonathan DiBella.
สบายๆนะฮะ โจนาธานดีเบล่าครับเป็นนักชกลูกครึ่งจากอิตาลีแคนาดาครับ ปัจจุบันวัย ยี่สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนนี้ก็ ครองแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทเฉพาะกาลอยู่นะครับ ส่วนตัวจริงก็เป็นทางด้านของพระจันทร์ฉายครับต่อยมา ทั้งสิ้นนี่ห้าครั้ง
One point zero zero three six.
ชนะสี่แพ้หนึ่งครับ แพ้กับพระจันทร์
Zero three six for Jonathan DiBella.
ฉายแค่ครั้งเดียว
He passes hydration.
แล้วก็แพ้แบบคาใจด้วยฮะคะแนนเนี่ยไม่เอกฉันท์อ่าคะแนนนี่เอกฉันท์นะแพ้ในในไฟนั้นนะครับ แต่เจ้าตัวคิดว่ามันไม่น่าจะเอกฉันท์อ่ะพรุ่งนี้วันลืนนี้แหละนะครับผมน่าจะหายคาใจค่าน้ำผ่านเรียบร้อยนะครับ แบบชิวๆเนี่ยสร้อยก็ไม่ต้องถอดด้วยนะฮะ แหมดูความสดนี่เขามาชิวดูเนื้อตัวดูอะไรต่างๆนี่ดู ดีกว่าพระจันทร์ฉายครับ
one hundred twenty-three point eight pounds.
ชั่งครั้งแรกก็ผ่านเช่นเดียวกันครับสำหรับโจนาธานดีเบล่าครับ
He makes weight.
หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ปอนด์นะครับแม่ถือว่าเนื้อตัวดีมากๆครับ แล้วก็ดูสดใสครับถ้าเทียบกับพระจันทร์ฉายกับ ตอนชั่งไปก่อนหน้านี้เนี่ยรู้สึกว่าจะต่างกันเลยนะฮะดู พระจันทร์ฉายนี่ดูโหยๆ
twenty-four point six pounds. He makes weight.
ลอยๆครับตอนเดิน นี่ครับดู <laughs> จังหวะที่เจ้านนท์เดินไปนี่เหมือนกับอาจจะทำน้ำหนักเยอะนะครับคุมเยอะไปหน่อยแล้วก็ไฟต่อยเนี่ยค่อนข้างห่างนะพระจันทร์ฉายต่อยล่าสุดนี่ก็ตั้งแต่
Jonathan.
ต้นปีก็จะจะว่าไปเนี่ยโจนาธานดีเบล่าก็ต่อย ล่าสุดก็ตั้งแต่มีนาครับสามฟอร์มล่าสุดของโจนาธานดีเบล่าครับคุณผู้ชมครับก็ไปต่อยที่ไซตามะ ญี่ปุ่นนะครับในช่วงปลายเดือนมีนานะครับเอาชนะ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวมานะครับสามฟอร์มหลังก็มีชนะลุยโบเทโฮนะครับแล้วก็แพ้ให้กับพระจันทร์ฉายนี่แหละนะครับส่วนลองส่องฟอร์มที่ผ่านๆมานี่ก็มีชนะจางเป่ยเหมียนชนะเดนิเอล วิลเลียมนะครับ คือสถิติเนี่ยก็แน่นอนครับพระจันทร์ฉายเนี่ยถึงแม้ว่าจะ ต่อยมา เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับเข้าในรายการวันเนี่ย มาที่หลังนะแต่ว่าคือเหมือนกับเจ้าตัวเนี่ยต่อยมาไฟท์เนี่ยเยอะกว่านะพระจันทร์ฉายผมนับดูเนี่ยก็ ต่อยมาทั้งสิ้นนะครับ แปดครั้งนะ แพ้แค่ครั้งเดียวอย่างที่บอกไปนะครับ คู่นี้นี่สรีระรูปร่างครับพระจันทร์ฉายสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามโจนาธานดีเบลล่าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้นี่ห่างกันสิบสองเซนได้ครับ ถ้าเทียบจาก เนื้อตัวแล้วก็ตอนชั่งเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นนะครับว่าพระจันทร์ฉายเนี่ยค่อนข้างที่จะโหยแล้วก็ลอยอาจจะอย่างที่บอกว่าจะทำน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ซึ่งต่างจากโจนาธานดีเบลล่าเนี่ยดูมาแบบค่อนข้าง fresh กระชุ่มกระชวยนะฮะแล้วก็มีความพร้อมค่อนข้างมากซึ่งเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ครับเมื่อวานนี้ผมไปสัมภาษณ์ที่นักกีฬาเก็บตัวที่โรงแรมนะครับน้องก็ก็คือง่ายเป็นน้องที่ friendly มากๆสำหรับโจนาธานดีเบลล่าครับแล้วก็ เป็นกันเองกับสื่อแล้วก็ให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆค่อนข้างที่จะมืออาชีพสูงนะครับแล้วก็รูปร่างนี่ผมว่าได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัดส่วนความสูงช่วงชกอะไรต่างๆเนี่ย แต่ความคล่องเนี่ยผมก็ยังมองนะฮะว่าพระจันทร์ฉายไม่ได้เป็นรองคู่นี้นี่ต่างคนต่างคล่องต่างคนต่างเร็วอยู่ที่ว่ารูปเกมพรุ่งนี้นะครับว่าจะวางแผนกันมาแบบไหนส่วนตัวผมมองว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับแผนของโจนาธานดีเบล่าจะไม่ต่างจากตอนที่เจอกับ สาม เอ ที่ไซตามะ คือออกสตาร์ทมายกแรกเดินชิดแล้วก็เจาะยาง ต่อยหมัดอันนี้คือเกมของเจ้าตัว แต่ไม่รู้ว่าจะเตะพระจันทร์ฉาย ทันหรือเปล่าเพราะพระจันทร์ฉายก็ค่อนข้างที่จะมี movement ที่ดีแล้วก็มีความคล่องความเร็วอยู่ในตัวอยู่พอสมควรเรทคู่นี้นี่เปิดมาเป็นทางของพระจันทร์ฉายต่อ สองหนึ่ง นะครับเคยเจอกันมาหนหนึ่งอย่างที่บอกไปก็ คือวันนั้นเนี่ยหลายคนก็มองสองมุมครับแม้กระทั่งบอสชาตรีเองก็ยังมองว่าโจนาธานดีเบล่าชนะแต่ผลการแข่งขันเนี่ยเป็นทางด้านของพระจันทร์ฉาย เอาชนะคะแนนมาเอกฉันท์นะครับคู่นี้ภาคสองแล้วก็ผมเชื่อว่าไฟวันมะรืนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นงาน ยากของเจ้าดนพระจันทร์ฉายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ไฟนี้นี่ ค่อนข้างมา มาดีนะทางด้านโจนาธานดีเบล่าแต่ก็ยังเทใจเชียร์ครับทางด้านของพระจันทร์ฉายคนไทยเรานะฮะให้รักษาเข็มขัดเส้นนี้เอาไว้ให้ได้นะครับเพราะว่านี่เป็นการป้องกันแชมป์ของเจ้าตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับในรุ่นสตรอเวทแล้วก็พระจันทร์ฉายก็เชื่อว่าช่วงนี้นี่ก็งานชุกนะถ้าเกิดเสร็จจากไฟนี้เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสอีกทีช่วงประมาณปลายปีนะครับเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าทางบอสชาตรีก็มีการประกาศแล้วนะฮะว่าจะให้เจอทางด้านของอาลิฟ สอเดชพันธ์เมื่อวานผมก็ถามทางด้านของพระจันทร์ฉายนะเขาก็บอกว่าจริงก็ต่อยได้แหละถ้าเกิดบอสจัดมาแต่ในมุมมองของเขานะฮะลึกๆเขาก็มองว่ามันสมควรไหมอะไรประมาณนั้นนะฮะว่าฟอร์มอย่างฟอร์มล่าสุดของอาลิฟเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้สวยพอหรือเปล่าที่จะขึ้นมาชิงตำแหน่งขึ้นมาชิงตำแหน่งแชมป์กับเจ้าตัวฉะนั้นทางนั้นทางนี้เขาก็พร้อมต่อยหมดนั่นแหละนะฮะว่า ถ้าเกิดฝ่ายจัดจัดมาก็พร้อมนะครับแต่ว่าจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวรอ confirm สถานที่อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าทางวาชาตรีก็เปรยๆมาว่าจะได้จัดกันในช่วงปลายปีเนาะแต่ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะฮะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นต่างประเทศแหละคุณผู้ชมครับ จะที่ไหนอย่างไรเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันน่าจะเป็นรายการใหญ่ส่งท้ายปีของทางรายการวันนะครับนี่ก็เป็น ในส่วนของตัว คู่นี้ผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะโจนาธานดีเบลล่าไฟที่ชกกับ สาม เอ วันนั้นเนี่ยพระจันทร์ฉายก็ไปนั่งชมอยู่ที่ขอบเวทีด้วยแล้วก็พระจันทร์ฉายก็เชียร์ สาม เอ เต็มที่แต่ว่าพี่เอก็นั่นแหละไปไปพลาดโดนเตะเจาะยางแล้วก็เจ็บขาสุดท้ายก็แพ้ให้กับโจนาธานดีเบลล่านะครับคือผมว่าผมว่าคู่นี้เนี่ยโอกาสที่จะจบครบยกมีสูงไม่น่าจะมีน็อกนะแต่สุดท้ายมันก็ต้องมาวัดกันที่เรื่องของคะแนน แต่ ผมมองว่าถ้าเกิดรูปเกมนะฮะ โจนาธานดีเบลล่าเดินติดเร็วแล้วก็ใช้รูปเกมในสไตล์ที่เหมือนกับต่อยกับ สาม เอ เดี๋ยวผมว่าก็มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าพลิกเกมได้อ่ะอืมนะ แหมลึกๆก็เชียร์พระจันทร์ฉายนะแต่ว่าไม่ใช่งานง่ายแต่อะยังไงก็ขออวยพรนะครับให้พระจันทร์ฉายครองแชมป์เอาไว้ที่ไทยได้นะครับผมยังไงก็เชื่อว่าภาคสองน่าจะ หายคาใจนะครับน่าจะทุกอย่างน่าจะเคลียร์ก็เดี๋ยวรอดูวันเสาร์นี้นะครับส่วนช่องทางการรับชมครับคุณผู้ชมก็เช่นเคยครับทางแพลตฟอร์มออนไลน์ครับทางเพจของเอ่อ YouTube ของทางเพจ Facebook ก่อนนะครับก็จะมีทาง One Championship Thailand นะครับก็เริ่มสตรีมมิ่งสตรีมมิ่งถ่ายทอดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับรวมถึงทาง One Championship ของทาง YouTube นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะชมทางช่อง Free ที วี นะฮะก็เริ่มเปิดรับชมได้ตั้งแต่ สิบโมงนะครับก็ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับคุณผู้ชม แต่ผมว่าถ้าเกิด สิบโมงเนี่ยคุณอาจจะได้ดูทันนู่นเลยครับอาจจะเป็น ไม่แน่ว่าจะทันถ้าเกิดว่าคู่หนึ่งคู่สองมีการน็อกเอาท์เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดูเจ้าเสือใหญ่นะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ดูทางแพลตฟอร์มออนไลน์เริ่มตั้งแต่แปดโมงครับคุณผู้ชมครับอ่ะประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับ คู่แรก เชื่อว่าจ้าวเสือใหญ่น่าจะเอาอยู่นะฮะน่าจะผ่านได้เพราะดูเนื้อตัวแล้วไม่ได้เล็กกว่ามากแต่เป็นห่วงสุดๆนี่ก็จะเป็นก้องธรณีความเร็วเป็นรองเยอะนะครับแต่ก็อาศัยลูกหนักเดี๋ยวรอลุ้นได้นะครับแล้วก็เป็นรองในเรื่องของอัตราต่อรองด้วยส่วนพระจันทร์ฉายเป็นต่อ สองหนึ่ง แต่ก็ได้ลุ้นหืดๆอยู่เหมือนกันก็เดี๋ยวรอลุ้นนะฮะว่ารูปเกมจะออกมาแบบไหนถ้าเกิดอย่างที่บอกไปถ้าเกิดโจนาธานดิเบล่าเปิดเกมเร็วนะครับก็น่าจะเป็นงานยากของเจ้านนท์แต่ก็ยังเชียร์พระจันทร์ฉายนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับผู้ชมชอบคู่ไหนแบบไหนอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะพยายามอ่านและก็สนทนาตอบในทุกๆคอมเมนต์นะครับที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกการรับชมครับคุณผู้ชมครับยังคงติดตามข่าวสารวงการมวยได้เช่นเคยครับที่ช่อง YouTube ดูมวยนะครับแล้วก็มีไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันของทางรายการวันหลักๆตัวนี้ผมปักหลักนะฮะทำข่าวของทางรายการวันนะฮะสรุปผลการแข่งขันข่าวสัมภาษณ์ต่างๆก่อนชกหลังชกนะฮะรวมถึงที่มีรายการใหญ่ที่ต่างประเทศที่ญี่ปุ่นนะฮะเดือนหน้าสิบหกพฤศจิกาเดี๋ยวผม บินลัดฟ้าไปทำข่าวสัมภาษณ์ก่อนชกหลังชั่งอะไรต่างๆนะฮะมาฝากแฟนๆทางช่องดูมวยแบบ Exclusive นะครับ ไม่ค่อยจะมีสื่อนะฮะไปแต่ผมก็นั่นฮะลงทุนครับเพื่อแฟนๆครับเดี๋ยวฝากรอติดตามด้วยแล้วก็มีแฟนๆถามมาเรื่องของ ผลของ อาร์ ดี บี เอส ตอนนี้ผมไม่ได้ทำแล้วนะคุณผู้ชมครับก็จะเน้นเฉพาะของทางรายการวันเป็นหลักก็แล้วกันนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมบีมรีพอร์ตก็ติดหลังช่างมาฝากแฟนๆทางช่อง YouTube ดูมวยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ